เก๋รุ่งนภา เปิดใจครั้งแรกสถานะ จิน อดีตสามี หนิงปณิตา ถูกโยงเป็นมือที่สาม ถูกจับตามองถึงเรื่องความสัมพันธ์สำหรับอดีตนักแสดงสาวเก๋รุ่งนภากับนักธุรกิจหนุ่มจิน จรินอดีตสามีของหนิง ปณิตาจนหลายคนเกิดคำถามว่า ทั้งคู่กำลังซุ่มปลูกต้นรักกันอยู่หรือเปล่า ล่าสุดเก๋รุ่งนภาได้ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนถึงเรื่องราวดังกล่าว พร้อมเคลียร์ประเด็นกระแสข่าวลือตกเป็นมือที่สามแบบไม่รู้ตัว คิดถึงงานในวงการไหม พูดตรงๆก็คิดถึงค่ะ มันก็เป็นงานที่เรารู้สึกว่าเราชอบอีกสายงานหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าต้องโหยหาเพราะก็รู้ตัวเองอยู่ว่า เราก็ไม่ใช่รุ่นใหม่ หัวเราะ และเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้ก็สวยมากหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู เราเห็นยังรู้สึกว่าคนนี้น่ารักจังเลยก็รู้สึกว่าถ้ากลับไปเล่นคงได้บทคนแก่และผู้ใหญ่มากเลย ก็เลยคิดว่าอย่าดีกว่าขอเป็นแค่คนแก่หรือผู้ใหญ่ในโลกของความเป็นจริงก็พอแล้ว ก็หายจากงานเบื้องหน้าไปนานเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดเป็นลักษณะของการเล่นละครก็นาน แต่ถ้าเกิดมีเล็กๆน้อยๆอย่างเล่น เอ็ม วี ก็มีบ้างค่ะ และมีทำ YouTube แต่งานแสดงก็ติดต่อมาได้นะคะ แต่ถ้าเล่นเป็นอาม่าหรืออะไรก็ขอดูอีกที แต่ก็ไม่แน่นะน่าเล่นอยู่ สถานะหัวใจตอนนี้เป็นยังไงบ้าง โสดสนิท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็มีความสุขกับการโสดแล้ว ตอนนี้พอเวลาเรามีลูกก็รู้สึกว่าความรักที่เรามองมันไม่เหมือนก่อนหน้านี้สมัยก่อนความรักภาพมันจะดูสวีทหวานดูกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแต่พอเราผ่านการแต่งงานแล้วเลิกแล้วมีลูกความรักทุกอย่างมุมมองมันเปลี่ยนไปหมด เราจะมาโฟกัสที่ลูกๆเป็นหลัก และในความรักที่นอกเหนือจากความเป็นแฟนมาอีกแบบ เราอยากได้คนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจและมันต้องเติมเต็มในสิ่งที่เรามีอยู่กับลูก ฉะนั้นก็เลยไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นเมนหลักเลย กลายเป็นว่าลูกคือที่สุดมากกว่า เหงาไหม ไม่เลยค่ะต้องลองมีลูกถึงจะรู้ว่ามันไม่เหงาเลย มีแต่พักบ้างก็ได้นะอยากหยุดบ้างเป็นบางวันก็ไม่เคยปิดและไม่ได้เปิดมันเหมือนกับใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองและลูกเยอะ ฉะนั้นจะเรียกว่าปิดไหมก็ไม่ ก็ยังเปิดรับอยู่นะคะถ้าใครที่คิดว่ายังโสดและโอเคก็ยังเปิด แต่ถามว่าปิดไหมเรียกว่าไม่ได้ไปหามากกว่ามันไม่ได้อยู่ในวัยที่เราต้องการหาแล้ว และเก๋มองว่าคนที่อยู่ในเจนเราวัยนี้ก็อยู่เป็นโสดเยอะนะเก๋ก็สี่สิบเอ็ดแล้วบางคน สี่สิบถึงห้าสิบ ที่ยังโสดก็มีไม่เหงาค่ะถ้าเหงาก็ไปอยู่กับเพื่อน หลายคนจับตามองเรื่องความสัมพันธ์กับจินจรินอดีตสามีหนิงปณิตา กับพี่จินทุกวันนี้ก็ยังสนิทนะคะ เพราะว่าเก๋กับพี่จินทำโปรเจกต์ร่วมกันอยู่ เราทำโปรเจกต์ Private Zone ด้วยกัน เขาจีบหรือเปล่า ไม่รู้ แต่จริงๆพี่จินน่าจะจีบอยู่หลายคนหรือเปล่าหัวเราะคือเก๋ไม่รู้จริงๆแต่ตอนนี้เก๋กับพี่จินเป็นเพื่อนร่วมงานกันค่ะ แต่ถามว่าเขาจีบไหมต้องไปถามเขาเองนะหัวเราะ เอาจริงๆเก๋มองว่าสำหรับความเป็นพี่เป็นเพื่อนพี่จินเป็นคนน่ารักเก๋ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนไม่น่ารักนะคะเขาเป็นพี่เป็นเพื่อนที่น่ารักมันก็เข้าใจผิดกันไปเยอะแล้วนะหัวเราะเก๋ไม่ได้มองเรื่องความรักเป็นหลัก เพื่อนเพื่อนรอบข้างเก๋ทุกคนจะรู้ว่าเป็นยังไง แต่ก็ยอมรับว่าเป็นจังหวะนรกมาก ชีวิตเก๋ก็จังหวะนรกมาหลายเรื่องอยู่เหมือนกันเนอะ แต่ตอนช่วงที่ข่าวออกเราก็เอ้าอะไรวะ แต่มันก็ไม่มีอะไร เพราะเป็นเพื่อนทุกคนรอบข้างเก๋รู้หมดก็เลยโอเค ทั้งเพื่อนเก๋ ทั้งลูกพ่อแม่คนที่อยู่รอบข้างที่เก๋ใช้ชีวิตต้องเจอกันทุกๆวันเขารู้ก็เลยโอเค ยืนยันว่าโสด ก็ยืนยันว่าโสดนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จีบได้ค่ะ แต่ขอถามลูกๆก่อนนะ หัวเราะ เพราะลูกเก๋บอกเลยว่าถ้าเกิดพวกเขาไม่โอเคเก๋ก็ยอมรับว่าพอเวลาเรามีลูกเขาต้องเข้ากับลูกเราได้ ฉะนั้นถ้าลูกไม่โอเคก็ไม่เอา ช่วงที่มีข่าวเครียดไหม เวลาส่วนมากเก๋จะอยู่กับลูกถ้าช่วงเวลานั้นจะไม่นอย เพราะมันก็ไม่ค่อยได้คิดเรื่องอื่นแต่จะนอยในลักษณะของการที่พ่อแม่ก็เพิ่งจะเริ่มใช้ไลน์เพิ่งเริ่มใช้โซเชียลมีเดียแล้วพอเขาเห็นข่าวก็จะส่งมาถามว่าอะไรยังไงบางทีเราก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนพอเราตอบเรื่อยๆก็ปล่อยวาง เก๋ไม่ได้เป็นมือที่สามใครแน่นอนเพราะเอาจริงๆตอนที่มีข่าวออกแรกๆและตอนนั้นเก๋เพิ่งมารู้จักพี่จินประมาณตุลาคมปีที่แล้วเอง เก๋ก็มีถามเขาว่าพี่อะไรว่าทำไมมีเก๋ไปเกี่ยวข้องพวกพี่คืออะไรกันวะพี่จินก็บอกว่าเขาเลิกกับคนเก่าๆมานานแล้ว เราก็ถามว่าแล้วเก๋เกี่ยวอะไรทำไมเก๋ซวยทำไมเก๋ต้องเกี่ยวข้อง งงไหมที่ถูกโยง เก๋ก็งงและเก๋ก็มีถามรุ่นน้องแล้วก็ถามหลายๆคนเขาก็บอกว่า ให้เราอยู่เฉยๆมันไม่ใช่เรื่องจริงก็ปล่อยไป ก็เลยคิดว่าเออก็จริงว่ายังปรึกษาลูกเลยว่ามามีทำอะไรว่ามามีอยู่เฉยๆแต่ทำไมโดนแบบนี้แต่ก็ต้องขอบคุณลูกๆนะ ถ้าเกิดไม่มีลูกๆก็อาจจะอะไรว่าอาจจะคิดว่าเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว แต่พอมีลูกๆก็ช่วยเราได้เยอะทุกวันนี้ก็คุยกับพี่จินแค่เรื่องงานจริงๆเอาจริงๆเก๋รู้สึกว่าเข้าใจทุกคนนะเข้าใจข่าวเข้าใจนักข่าวเข้าใจภาพเข้าใจคนที่เข้าใจผิดเก๋ไม่ได้ติดใจอะไร เราแค่รู้สึกว่ามีเรื่องเดียวที่อยากจะบอกคือเวลาเรารู้อะไรมา แล้วถ้าเกิดเราไม่ได้รู้จักกันก็อย่าเพิ่งเชื่อในเรื่องข่าวบางทีมันอาจจะมีมูลแต่บางทีมันอาจจะเป็นแค่ด้านเดียวของเรื่องราวทั้งหมด มันอาจจะไม่ได้จริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อย่าเพิ่งเชื่อและก็ไม่ต้องไม่เชื่อซะทีเดียว วันนี้ได้พูดแล้วโล่งใจมาก เพราะจริงๆก็ไม่รู้ว่าเราต้องไปพูดที่ไหน เราก็ไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงเนื้อถ้าออกไปพูดมันจะเป็นยังไงนะ